จะเป็นเฝ้า
ทุกทุกท่านขอบคุณคณะกรรมการทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องโอกาสการลูกหลานเป็นอย่างดีมาที่ได้
เฝ้าไรพระเอก ป๊าดพี่น้องครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อย่างพี่อย่างน้อง
จนว่าตะเว้นขึ้น
หา ทีละนะคะบุญบังไฟยังย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้
อ้ายแม่
อหมอลำเพชรลำเพลินน้อมรับใส่พี่น้องทุกๆโอกาสเด้อพี่น้องขอบคุณหลายนะคะ
ป๊าด เพชรลำเพิ่นมาเตยคักเตยแน่แต่พี่น้อง
กำลังใจสำคัญที่สุดพี่น้องปีใหม่แล้วขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกๆคนร่ำรวยเงินทองกินบ่บกจกบ่เบิดเด้
ป๊าด เนื่องจากว่าเมื่อคืนนะครับพี่น้องเฮา
อพี่น้องเฮงๆปังๆ ทุกท่านก็แล้วกัน
ตั้งเวทีซ่า
เดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพกันทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ
นะครับพี่น้อง เมื่อนี้
โชคดีตลอดปีและทั้งปีตลอดไปสวัสดี
เฮาก็เลย ตอบแทนท่านเจ้าภาพ
ค่ะ
ด้วยสิ่งนี้
คนกำลังดูหกร้อยเลยในติ๊ก
บ่
อ๋อนี่ไง
ป๊าดพี่น้องเพชรลำเพิ่นมาเตยคักเตยแน่แท้จนตะเว้นขึ้น ปาดเปดโพด เมื่อคืนนี้เฮาติดตั้งเวทีซาจักหน่อยมื้อนี้ก็เลยแถมให้ท่านเจ้าภาพจนมาตะเว้นขึ้น <laughs> ปาดปาดปาดพี่น้อง อันนี้คือแบบแดดออกจริงๆนะครับ แม่มาเตยคักแท้ ปาด
เอาให้ถือใจเพิ่น เอาให้ถือใจเพิ่นซุแนว
อ่ะ แม่นบ่แม่
เอาจนแบบกันคันว่าว่าแดดร้อน สองสามโมงเช้าพุ่นล่ะ
อุ้ยแม่ดูหมอกสวยสวยเมื่อกี้สวย
ปาด
มันแดด แดดเริ่มร้อนแล้ว
มื้อแลงเอ่อมื้อคืนเฮากะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เจ็ดโมงพอดีเลย
กี่โมงนะแม่
เจ็ดโมงกว่านิด
ปาดเตยฮอดแปดฮอดสองโมงเช้าพี่น้อง เมื่อคืนเฮากะล่าช้าจักหน่อยพี่น้องเฮาก็เลย
เอา
จัดให้เป็นการ
เราจะพี่น้องฟังเด้อนะคะเนี่ย
อ่า
ก็คืออ่า
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
พี่น้องเห็นหลอกบ่นี่นี่นี่ตัวหลอก
ๆหลอกหลอกห้องหลอกห้างห่างนะคะ
นี่ตัวหลอก
<laughs> โอ้หลอกเข้าห้าง
หลอกห่างสองตัวเลยเมื่อคืนนี่
หลอกดึงลำโพงขึ้นบ่
อ๋อ
ใช่มันก็เลยเอาลำโพงขึ้นไม่ได้
ได้ นี่ค่ะมันต้องเอาหลอกจาก
เอาต้องเอาหลอกจากตัวนี้มาเอาตัวนี้ขึ้นก่อนเอาตัวนี้ขึ้นแล้วเขาจะเอามาเอาลำโพง
โอ้นี่คือเหตุผล
ก็คือลำโพงมันจะขึ้นขึ้นได้ตรงนี้มันจะเหลือตรงห้อย
อ๋อ
มันจะเหลือตรงห้อยเราก็เลยต้องเอาตรงห้อยตรงห้อยข้างนี้ขึ้นที่หลังเพื่อน
นั่น
เพราะว่าเขาต้องย้ายลอก มันก็เลยต้องใช้เวลา
เนี่ย เห็นบ่ผู้เพิ่นบ่ฮู้ก็จะบ่ฮู้ได้นี่ นะครับโอ้พี่น้องปัญหาอยู่ที่ลอกนะครับเมื่อคืนนี่
มันเลย
เอาขึ้นดีแท้
มันว่าคือขึ้นไป
ปาดความประหมปะใดก็ได้เนาะ ตามนี้แหละครับพี่น้อง คุ้มคือเก่าคุ้มค่าคือเก่าบอกเลย ปาดบ่ธรรมดาพูน่ะ แปดโมงเช้าเลยนะทุกคน
รับว่าหนาวมากเลย
<laughs> มื้อนี้หนาวแฮง
เย็นแบบหนาวเย็นเยือกเย็น
ปาด
ดูสิสวยสวยเนี่ยบอกมันจางแล้วตอน
โอ้ยคงแม่นเฮาหนาวคักเด้อ หมอกมันหลายปานนี้ เอา เร็วเด้อติ ปาดเปดโปด โอ้มาเตยคักเตยแน่แท้ ผู้ใดเว้าพื้นคนเข้ากล้องเบิดและล่ะ ปาด มาเตยคักเตยแน่แท้พูดอ่ะ เอาเขาก็ทายตัวทายได้เงินได้คำเนาะ เออว่าได้ทายเล่นไร้สาระได้นี่ทายมีประโยชน์ประยัง เออ โอ้นางเอก
พระเอกตอนถ่ายรูป
<laughs> ไม่หยังไปก็จะมาใส่ข่อยเอามามา โอ้ยแก้วหน้ามากับหมานให้หมานซุมือ เขาเตยหอดแปดโมงเช้ามือนี่
อ๋อโทรศัพท์ข่อยนอกได้นี่
นั่น
แมทเบิร์ดเหรอ
เออเหรอ ยังไงโทรศัพท์ข่อยกับไทยบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องถ่ายให้
ไปหายืมมา
น้องไพลินถ่ายรูปให้พี่หน่อยโทรศัพท์พี่ฮันแบตหมด
เออ แก้วหน้ามาเฮาพี่น้อง นี่แหละต่อโศกพี่น้องครับ <laughs> ควบเป็นต่อโศก โป่งเป้งอย่างเดียวนะครับ โอ้ยมันแดดจริงๆนะนี่ ในกล้องอาจจะเห็นแบบว่าชัดว่าแดดนะครับแต่ว่า คือแดดขึ้นแล้วจริงๆ แดดขึ้นแบบสุดๆแล้วนะครับ แดดขึ้นสุดๆแล้ว เอาบานนี้เก็บพุ่นล่ะคอนวอยคอนหยัง เริ่มเก็บแล้ว